คนจนจนอย่างตื้อนี่แสนตกอับ คนนาพับอย่างเราสาวไม่สน ไม่มีเงินถือรักเจ้าหรอกหน้ามน ตื้อไม่สนมีสิบบาทเท่านั้นพอ เราเงินน้อยค่อยเดินอย่างองอาจ จะไปฟาดการีให้พัง บ่บ่เป็นยังดอก บ่บ่เป็นยังดอก บ่มีเหลือเย็นก็บ่เป็นอีหยัง บ่มีสตังก็บ่ได้กินใส่กอก อดความรักบ่ตาย มันคงไม่สายที่จะไปเที่ยวข้างนอก เวลาเงินหลายเธอเรียกพี่ว่าป๋าเวลาเงินหลายเธอเรียกพี่ว่าป๋า ถึงข่าวตกมาเขาแก่ชาลายังไม่มอง มองมองเถิดหน่อยสิ คนที่มีหีมองพี่ให้นานๆสวัสดีแหละครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกุสุมผู้และบ้านไกลชีละติดกัน เอ้ยตัวกับพ่อแม่ก็น้ำว่าปลัดตื่อสะดือตั้นนั่นเอง ซึ่งในคำขึ้นละวันนี้ ลูกล้านเล่าเจ้าคณะรุ่งสุริยานาบันเทิงศิลป์เอ้ยได้มีโอกาสเดินทางมาทำการแสดงหนังประโมทัยหรือว่าภาพยนตร์ตื่อให้พ่อแม่พี่น้องชม ถ้าขาตกบกพร่องประการได้ตัวกับพ่อเมียงลาข้อลาโฮลาโฮสีบาง ว่าแล้วก็จะเรียกเจ้าแก้วเจ้าตายเดินทางมาปรึกษาวาเย็นกันเสียก่อน ไอ้แก้วเอ้ยตายเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงเขาเรียกรีบเดินทางเร็วขาว ละพ่อจะเปิดผากัง ละพ่อจะเปิดผากัง เป็นสาวนางอยู่สอนลอน ละมาสาวอ่อนสาวฟังลำ อยากนั่งน้ำมือน้อง อยากนั่งน้ำ คุยเดนอ โอ้ยได้นาง โอ้ยได้น นางยามสงกรานต์ผมที่ไหนที่สุดมีท้องเหลืองหล่นเรามีแต่ผู้ก็ผู้ พวกผู้บอกเขาเรานั้นมีแต่ผู้ผู้มักสันกะโชแน่ละแนวผู้มักสันกะโชแน่ละแนวแต่งผู้สาวให้โตคนหนุ่มหน้าตาจองนี่ไผจองแล้วละบ่นอเจ้าเกี่ยวอย่าขอจองเอาไปแฟนนายได้บ่อาจจะขอมังน้องไปแฟนเจ้าผู้เดียวก็รูปเดียวก็รูปรอหลายใจมากที่ลีสมัยเสื้อใจใจเบาขอนำเจ้าสงสารใช้ได้บ่รูปบ่รอจังอาจใจใจนั้นแท้จริง บอกดอกจริงผู้เทศผู้สาวาจาใจผู้จริงดังที่เขาบอกท่านสาวเจ้าบ่ตีใช้ผู้บ่รออาจสิหาผู้เฒ่ามาเว้าสะดอง ว่าเบิ่งน้องแต่งจากพันว่าเบิ่งน้องแต่งจากพันทองนักลายปานใดบามาดูเจ้าเสี่ยวมาหมันสาวพนังไว้ก่อนผู้ทวงใจบางอายซ้ำใดแต่งดองอย่ามองว่าไอ้ขี้โม อย่ามองว่าไอ้ขี้โมไอ้ไม่ใช่ขี้โมนักฆ่าผู้หญิง ที่พูดมาล้วนแต่ความจริง ที่พูดมาล้วนแต่ความจริงไม่เคยหลอกผู้หญิงให้เสียน้ำตาเอาสาระผัวมาเลี้ยงแม่เอาสาระผัวมาเลี้ยงพ่อแม่แทนพระคุณเพื่อเลี้ยงพ่อให้เพื่อใดน้ำตา ห้วยลานใจใจใหญ่สับภูเขาห้วยลานให้ลานใจใจใหญ่สับภูเขาเอาสานอสมัยเสือจากคนหัวลาเสือจากคนหัวลาน อ่ะมื่อนี้ขอขอบบุญขอบคุณละ เนาะที่ได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน โอ้ยในนาง โอ้ยในนางมาเห็นน้องผู้งามสายจุดใจ มาเห็นน้องผู้งามสายจุดใจสาวสมัยสมือเมื่อถือรุ่นผู้กันใส่เสื้อสั้นละโชว์วังเธอเดินแอบเมื่อถือมาปะเก่งให้เบาในตาจ้องมองไปไกลจนใจชายยังบ่อยู่เขาไปถามผู้น้องก็เบอพร้อมคือกัน นอกเจ้านั้นจะกล่าวมีไปถามบ้านโยใส่ผู้งามมีผู้จองแล้วว่ามีท่านบอกท่านมีอายขอจองไว้เก็บใส่ในหัวใจก็สิได้คุยผ่านแม้จะอยู่ต่างบ้านจังหวัดกันก็ไกล หัวใจตรงกันตอนแรกหัวใจตรงกันตอนแรกแม้อยากคิดก็แปลกว่าเธอพูดจริงใจ คุยกันนะไม่นานเท่าไรขอส่งไปเวลาไม่ยังมี ถึงจะสาวสมัยยุคนี้ถึงจะสาวสมัยยุคนี้แต่ถูกใจทุกทียังพูดคุยอย่างสบายคุยกันพูดอย่างไม่อายบอกว่าน้องรับสายเวลาอายโทรไปน้ำโทรไปอายไปขอพูดด้วยสามชั่วโมงคนสวยน้ำนั่นเท่าไรให้เธอใจบักชายคน นักแท้ ฮักแท้พอไปเห็นแต่กันย่าไม่นั่นคือเห็นลุงอย่างนอนเคียงโคคือฟังเสียงหวานกระบางช่วงใจอ้ายมาเสียดายคุยไฟมันเบิดเบิดจอยได้ยินแต่เสียงวอยวอยก็ไปเสียสองนางก็ขอให้ทานแต่เมื่อนเขาไม่ลือให้ลูกเกิดก็เกิดจากเหตุแนวไหนว่าจะโทษเปิดไปแต่ว่าเก่งใจน้องแต่ว่าเก่งใจน้อง สวัสดีครับย่าพอเอ้ยตายไปไหนทำไมไม่มา ย้อนมันบักตายไปใส่มาใส่ท่านหมูจะเกลือ เอิญมันมึงก่อนหน้าย่าพอเอ้ยตายแน่ตาย เอ้ยตายแน่ตายโอ้ยังเอิญหาสิแตกยังเด้รีบเดินทางเร็วเขาไว้ตาย ก่อนก่อนมันยังฆ่าอยู่โอ้ยมึงฆ่าอย่างเดียวนี่ตาย ฆ่าซองมึงหีหางเครื่องนั่นกูบ่ว่าบ่ตายตายรีบเดินทางเร็วเขาไว้ตาย ยันหัวยันสีฟ้า ยันหัวยาสีฟันยันหัวยันสีฟ้า ยันหัวยาสีฟันลูกให้งอแงงอแง ลูกให้งอแงงอแงพ่อกับแม่ละมัวแต่สีกันโอ้ย บักเวียนมึงเอจะกูเปิดมึงเท่ อันมึงลองเพลงยังได้ตายดิมันก็เพลงยาสีฟันเว้ยโอ้ยบักเวียนมึงสร้างบ่อายบาทอายเมืองกูเว้ย ความไม่มาจะไรบาทก็ได้เมืองที่มาหลอกเพลงมีหีมีกฎมันบ่เป็นเจ้าแต่เว้ยตายหัวไปยังแก้วก็หลอกเพลงมีหีแหมมันคาร่ำ เนี่ยคันมาคาร่ำโบราณมันคือว่าสัตว์โบราณเพิ่นว่าจังไดโบราณเพิ่นก็ยังว่าเขามีหีพร้อมจอมน้อยจากพ่ออยู่ในแก้ว เขามีหีบ่พร้อมจอมแก้วอยู่บ่เป็นเพิ่นก็ยังว่า คันบ่มีสองสิ่งนี้ก็ยังสู้ลงยังบ่อยมันก็แม่นอยู่ล่ะเห็นว่ามันแม่นก็อย่าบอกบ่เศร้าตกก็ได้ตกก็อายบ้านอายเมืองเพิ่นแน่แม่เว้ย หัวม่านตะเลยบ้านเมืองสิมาลองเพลงมีหีไปกดมันบ่เจ้าเด้อเว้ยตาย แก้วมันลองบ่ได้บ่แก้วเนี่ยมันก็บ่ได้เลยเว้ย ตั้งแต่สิรอดมันผู้แสผู้สาวแม่ยาแม่ยิ่งก็มีหลายมวลเป็นผู้ชายหลงป่าสิออกไปโหลด มันบ่ได้ได้ตายคือพิจารณาซะก่อนตัวจากบ่ โอ้มันเว้าบ่ได้ที่นอกแก้วเนี่ยมันก็บ่ได้เลยเว้ย ตั้งแต่ที่รอดเพียกตากถิ่นตากผายังรอดบ่ได้ผู้ชายตู้จากบ่ โอ้แก้วแก้วอันนั้นผู้ชายนี่รอดเพียกตากถิ่นตากผาบ่ได้ที่ซั่นเว้ย มันก็บ่ได้เลย มันคาลัม โอ้คาลัมนอกแก้วแก้วแก้วบาดบายนี่บายได้อยู่บ่ บายหยังบายสินนี่แม่งหอยมันก็แห้งไก่แห้งด้วย ผู้ชายยังจะไปหาบายสินมาเลี้ยนม่วนโมติดตู้ยากบ่ โอ้สินนี่ก็บายบ่ได้ที่สันแก้ว มันก็บ่ได้แล้วเว้ย แน่แก้วบาดอันนั้นอันบาดบายหีคือบายได้ โอ้ยบักเวนมึงจะเฮ้ยบักเวนมึงเวน อันว่าอย่าเว้าอย่าบอกมันแหงจะมาเว้าอยู่อีก หัวแก้วมัน ติดนิสัยนี่ล่ะก็ยังว่า อ่ะบาดนี้มาหอดมาถึงมันโตร้องเพลงมีสระอีเด้ บาดใช้ร้องเพลงบ่มีสระอีโตสิพ่อร้องได้บ่ได้ เพลงบ่มีสระอีบ่แก้วชาติเก่าบ่ว่าแต่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งแข้งยังได้โตนคือในแก้วเฮาแต่ว่าเป็นเพลงสตริงแล้วอุตส่าห์ยังก็สร้างที่ฟังว่าจะสระอีบ่มี คันมีสระอีก็ทำโตกล้วยได้ตายบาดเออนะเอาขอดนตรีเนี่ยลาหน่อยบานบ่แก้วอยากฟังเพลงบ่มีหีสัญญาณพลังมาอยู่นี่ เต้นใส่ในแก้วเต้นใส่ในยุคนี้ยุคใหม่ยุคสิ่ง ยุคดังแห่งสิ่งเต้นใส่แก้วเต้นใส่ จังสันจังแมนจังแมน โอ้ยบักตายสิว่าอีนั่นอีกเนาะบาดนี้เนาะ เต้นแก้วเต้น มองดูสิดากใครไม่ดำ ดากเด็กน้อยดำพอคำมำดากบักแก้วดำเพชรน้ำทำดำแต่หำหอดดาก ดำแต่หำหอดดาก โอ้ยบักเวทมึงไปเปิดมึงดิ อันนี้อันเมื่อสติงมึงเดียวนี่แม่ โอ้ย ไม่ยังอีกแก้วอันนี้โอ้ย อันว่าบ่อยมีสระอีนั่นฮะ แก้วตัวมันมีหม้อเหนียวนี่แม่ มันเพราะมันเก่าตายมันล่ะ ยังมาวนหมอเพียงตายจากแต่ละนี่เถอะ ว่าบ่มีสระอียังโง่มามีดากอยู่อีก มาเรียนยากที่มาเรียนน้ำมาแก้วนี่แม่ เฮ้ยว่าเฮ็ดแนวหนึ่งประเทศฟาดไปแนวหนึ่ง อ่ะมาหอนมาถึงสองเถื่อแล้วบัดดีพี่น้องเลยเว้ย มันก็ลืมที่ขอบซอแนวนั้นซอแนวนี้อยู่บ่เศร้าจักเถื่อเว้ย อ่าอ่าบัดดีพี่น้องซะก่อนสบาย สวัสดีครับผมตายท่องในไหน นามสกุลหันทอนกล้วยกระซื้อจีนกระหวังฉีเจ้า โอ้ยบักเวทมึงบ่บ้าจะเถื่อหนอนซื้อจีนเบิ่น่ะ เอ้าก็ซื้อเรียนซื้อนี้ก็บอกเบิดตัวโอ้ยโอ้ย มันบ่สนความพ่อบอกก็อย่าบอกก็อย่า เฮามันแหงคนซื้อนี่แกโอ้ย ซื้อมันก็ซื้อโพดเห็นว่าก็ได้ มันบ่โพดแล้ว หามาหอนมาถึงก็ไปหายายพรมันแล้วซั่น สวัสดีครับย่าพอ สวัสดี ห่วยห่วยเอาลงในหน้าควรมาสิหลูดสิมูเจ็บไปลีนี่ โมเนี่ยมันดีเลยปุ้ย สมันคือโพดคือเหลือแต่ว่าย่าพอนี่แม่ อันนั้นย่าพอขี่ยังหวามาเกิดมันคือปุ่งหน้าปุ่งหลังคือเป็นตะขี่มวนแต่ว่านี่ ขี่แหง โอ้ยมาขี่ซอแท้นี่เมื่อที่แก้วแก้ว เขาถามย่าพอว่าขี่ยังมาเกิด ขี้ขี้แห้งมาหวาน เฮ้ยแล้วเขาว่าขี้เป็ดขี้ไก่ขี้สร้างขี้เสือเพิ่นบอกว่าขี้ขี้แห้งนะโอ้ยตัวกระฟังมันคักแน่ตาย มันบ่แม่นขี้ขี้แห้งเดียว ขี้หยังสันแก้วขี้แห้งขี้แห้งจักตัว บ่ขี้แห้งบ่ซั่นไอ้ว่ามันขี้ขี้แห้งแล้วสิงืดดอกเว้ยเฮ้ยบอกไปมาริมมาลอยเว้ย เอาอะไรแก้วตาย ไม่ต้องเที่ยงกันเลยหยอดไปนะทำไมไม่เดินทางมา ไอ้ยอดรีบเดินทางเร็วขาวที่ไม่ว่าหยอดมันเหลือสี่ทุ่มแปดทุ่มนะยอด
โลโล คนมุนมองมักทองต้องมองเรา ดื่มให้เมาเผาคมกลุ่มที่สุมหัว เวลานี้ไม่มีรักมาผ่านผู้ทองเหมือนตัวอยู่คนเดียวจะยำตะเล รักลงติดสุดแสนแฟนของข้า แต่ที่มาเป็นบิดคิดทันนี้ กินที่พ้นเงินหนักรักวนเล ส่วนข้าเนเมื่อได้ใจของนางเที่ยวนี้ทองมองเล่ามองไอแอนทิมหรือแตนหรือต้อยคอยบ่สนมองแล้วกดปวดไม่ปวดร้าวเหมือนโคตรคนทิมเสาคนในห้างช่างบ่ไร ใจท้องช้ำเพราะทิมทำปีปนหัวใจท้องช้ำเพราะทิมทำปีปนปักทองคนตำตอ ตำตอดโอ้ยบุญหน่อยสิค่อยไป รักบ่ได้ก็ตามสั่งนะทิมเอาสุรามาเล่นสั่งของมองแก้ว มีอย่างแล้วสิใจเดียวสาดซื้อโอ้ยมีอย่างแล้วสิใจเดียวสาดซื้อมันบ่คือน้ำเราดอกสาดซื้อดอกซื้อตรง รักแล้วคงก็สัตว์ซื้อคือตานมันบ่คือกับทิมบ่ซื้อตรงนะคงที่ ทองบ่มียากดอก นอกจากเมามีน้ำเราสำรอง มีแต่เราเท่านั้นเป็นเพื่อนมัน